นี่แหละครับต้องอาศัยลูกฟุกมั่งแล้วครับผม นานๆเจอแบบนี้ทีนะครับไม่ต้องตามนะครับ ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้นะครับ ว่าจะจอดมาดูตัวผึ้งนะครับนี่ครับตัวผึ้งครับผม กำลัง กินดอกเล็บเหยี่ยวนะครับ แต่ว่านะครับผม ผมก็ว่าอยู่นะครับทำไมตัวผึ้งมันเยอะจังนะครับผม นี่ครับดอกเล็บเหยี่ยวเต็มเลยนะครับ ครับเมื่อกี้ผมยืนดูนะครับ มีตัวบินนะครับผม ทีแรกนะครับ ผมก็นึกว่านะครับผม ผึ้งมากินดอกไม้นะครับผม นะครับมีแต่ดอกเล็บเหยี่ยวเต็มเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผม เนี่ยครับเพิ่งจอดรถนะครับผม ฟุกครับวันนี้ สังเกตดูตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับตัวบินเข้าบินออกนะครับ ทีแรกนะครับนึกว่ามาจากที่อื่นนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับออกจากรังนะครับ นี่ครับรังอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ทันดูเลยนะครับ เดี๋ยว ซูมดูใกล้ๆนะครับผม นั่นแหละครับ จะมีตัวบินเข้าบินออกนะครับผม หนามนะครับนี่ ดอกเล็บเหยี่ยวนะครับ จะมีลักษณะเป็นหนามครับผมเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูใต้รังเลยนะครับ ครับตัวบินเยอะเลยนะครับผม ทีแรกนึกว่านะครับ จะมาเอาดอกไม้นะครับไม่ใช่นะครับผม ที่แท้รังอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แบบนี้เรียกว่า ฟุกครับผมฟุกจัดเลยนะครับ แต่ว่านะครับ ดูซะก่อนครับผม หนามทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว เราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ต้องอ้อมไปนะครับเข้าไม่ได้ครับผม รกครับหนามด้วยนะครับผม เดี๋ยวขี่รถไปดีกว่าครับผม เจอกันฝั่งนู้นครับ ครับผม เรามาอีกฝั่งแล้วนะครับ เจอตะวันพอดีครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม นี่แหละครับภูมินี้เลยนะครับ เข้าไปดูกันครับผม คุณลกจัดเลยครับผม โอ้โหครับรกมากเลยครับผม นี่ครับ จุดนี้นะครับเป็นรังผึ้งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปใต้รังนะครับผม อ๋อนี่ฝั่งนี้เห็นชัดครับผม นี่ครับ แต่คงต้องรอก่อนนะครับผม รออีกแล้วนะครับ สัก อย่างน้อยๆต้องอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ทรงนี้นะครับ ครับค่อนข้างรกเลยครับผม แต่ฝั่งนี้ก็ยังโอเคนะครับ นี่ครับพอขึ้นได้นะครับ แต่ต้องฝ่าน้ำนิดนึงนะครับ นี่แหละครับต้องอาศัยลูกฟลุกมั่งแล้วครับผม นานๆเจอแบบนี้ทีนะครับไม่ต้องตามนะครับ โอเคครับรอครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ